เขาก็เชื่อว่าคุณแตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรมถ้าอุบัติเหตุเนี่ย มันจะต้องมีผู้ชายบนเรือเนี่ยโดดลงไปช่วยผมวิเคราะห์เอา เท่าที่ผมมีความรู้ผมมองว่าคุณแตงโมเนี่ยน่าจะโดนลวนลามคุณแตงโมไม่ยอมก็เกิดการตบตีทำร้ายร่างกายกัน อีสัตว์ชกเบ้าตาตบแล้วครับถีบตกเรือไป ผมมองว่าเป็นอย่างนี้มากกว่านะเขาก็เชื่อว่าคุณแตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรมนะครับ ตัวผมเองนะครับ ตัวผมเองผม ไม่รู้รายละเอียดคำให้การพยานไม่รู้ GPS เรืออะไรนะครับ แต่ผมวิเคราะห์เอานะครับผมวิเคราะห์เอา เท่าที่ผมมีความรู้บ้างประสบการณ์บ้างเนี่ย ผมมองว่าคุณแตงโมเนี่ยน่าจะโดนลวนลาม บนเรือ นะครับเขาจะไปกอดจูบลูบคำหรือจะไปทำ ล่วงเกินอะไรและคุณแตงโมไม่ยอมก็เกิดการตบตีทำร้ายร่างกายกัน อีสัตว์ชกเบ้าตาตบแล้วครับถีบตกเรือไป ผมมองว่าเป็นอย่างนี้มากกว่านะถ้าผมไปสืบสวนคดีนี้ผมจะสันนิษฐานประเด็นนี้ก่อนเลยนะครับ ผมจะไม่สันนิษฐานเรื่องเป็นอุบัติเหตุ ถ้าอุบัติเหตุเนี่ย มันจะต้องมีผู้ชายบนเรือเนี่ยโดดลงไปช่วย นะครับ ผมมองว่าคุณแตงโมอาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่ยอมเขาเลยตบตีแล้วก็ถีบไป นะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับถ้าผมไปร่วมสืบสวนคดีนี้ผมจะตั้งธงอย่างนี้เขาไว้ก่อนเลยนะครับ แล้ว ตำรวจเนี่ยไม่ใช่มีความสามารถเรื่องคนตกลงตกเรือนะครับไม่ได้มีความรู้ อะไรอย่างนี้นะครับพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้มีความรู้นะครับ กว่าจะสอบ ก็เกินเวลาแล้วตรวจแต่ละคนว่าเมาขนาดไหนมันก็ไม่ได้แล้วเขายังไม่ยอมมาให้การ แถมเรือที่เกิดเหตุก็เอาไปล้างด้วยอะไรด้วย นะครับ พยานหลักฐานถูกทำลายนะครับพอจะไปตรวจ DNA จะไปตรวจ ลายนิ้วมือจะไปตรวจ พยานถูกเตรียมมาผู้ต้องหาถูกเตรียมมาแล้วถูกสอนโดยคนที่มีความรู้ทางกฎหมาย ว่าต้องให้การอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ส่วนตัวผมสันนิษฐานเอาว่าน้องแตงโมโดนทำร้ายร่างกายและโดนถีบลงเรือ นะครับไม่ยอมเล่นตัวมากนักก็ นะครับ มันถึงไม่มีคนโดดลงไปช่วยแล้วพอเข้ามาทดสอบทดลองกันแล้ว ท่านเมื่อคืนเจอทวีด้วยเมื่อคืนเจอรัฐมนตรีทวีสอดส่องด้วยนะครับที่งานแต่งงานลูกท่านจักรทิพย์นะครับก็บอกว่า สังคมมันสนใจ นะครับท่านทวีก็สั่งให้ DSI รับสืบสวนคดีนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าไป รื้อฟื้นคดีนะครับคือไปรื้อฟื้นคดีเนี่ยมันยังไม่ได้นะครับคดีเนี้ยพนักงานสอบสวนโดยตำรวจเนี่ย เป็นเจ้าของสำนวน ส่งสำนวนไปที่อัยการ อัยการส่งฟ้องศาลไปแล้ว นะครับ DSI จะยังไปก้าวล่วงไม่ได้ DSI ก็จะไปสืบสวน เรื่องนี้นะครับเห็นว่าเป็นคดีที่ เป็นที่สนใจของประชาชนเข้าไปสืบสวนดูว่ามันจะแสวงหาพยานหลักฐาน ใหม่ได้ไหม